เมื่อญี่ปุ่นต้องการเดินทางสู่ดินแดนมาลายู ซึ่งอยู่ในความครอบครองของอังกฤษ การยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชายฝั่งทะเลทางภาคใต้ตอนล่างของไทยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น หากแต่เมื่อญี่ปุ่นจำเป็นต้องรุกรานแผ่นดินไทย คนไทยจำนวนหนึ่งก็จำเป็นต้องต่อสู้อย่างถึงที่สุดเช่นเดียวกัน แม้จะมีเพียงสนับมือหรือดาบสองมือเป็นอาวุธก็ตาม เรื่องราวของญี่ปุ่นบุกยึดเมืองปัตตานีจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เมื่อรัฐบาลไทยมีนโยบายก่อตั้งกองพันทหารบกในดินแดนใต้สุดสยามในนามกองพันทหารราบที่ สี่สิบสอง กรมผสมที่ ห้า จังหวัดทหารบกสงขลา ส่วนแยกปัตตานี ขึ้นที่ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เพื่อป้องกันการรุกรานจากศัตรูที่มีวี่แววว่าจะเกิดขึ้นแน่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น มีการประกอบกำลังเป็นโครงขึ้นที่กองพันทหารราบที่สอง กรุงเทพมหานคร ประกอบไปด้วยกำลังจากทหารประจำการทั้งนายสิบพลทหารจากกองพันทหารราบที่สองและกองพันทหารราบที่เจ็ดบางซื่อเป็นหลัก มีนายสิบจากหน่วยทหารราบกองพันต่างๆทั่วประเทศสมัครใจมารับราชการที่หน่วยนี้อีกหลายนาย กระทั่งเมื่อการก่อสร้างอาคารในที่ตั้งปกติถาวรสร้างเสร็จ จึงมีการเดินทางโดยขบวนรถไฟขบวนพิเศษจากสถานีบางซื่อไปลงยังสถานีโคกโพ โดยมีนายพันตรีขุนอิงคยุทธบริหารเป็นผู้บังคับกองพัน ส่วนนายทหารสัญญาบัตรอื่นๆนั้นก็มีการแต่งตั้งมาจากกองพันทหารราบอื่นๆ เมื่อเข้าที่ตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีการรับทหารใหม่จากจังหวัดสงขลาเข้ามารับการฝึก แต่กำลังทุกหน่วยก็ยังไม่เต็มอัตรา ช่วงเวลานั้นกองพันมีกำลังรบหลักเพียงสามกองร้อย มีผู้บังคับหมวดเพียงกองร้อยละหนึ่งคนก่อน เพื่อเป็นโครง ส่วนตำแหน่งที่ว่างรอบรรจุผู้สำเร็จจากโรงเรียนนายร้อยในภายหลัง กองร้อยที่หนึ่งและกองร้อยที่สองเป็นกองร้อยปืนกลเบา กองร้อยที่สี่เป็นกองร้อยปืนกลหนัก ไม่มีกองร้อยที่สาม แต่ละกองร้อยมีสามหมวด นอกจากนี้ยังมีหมวดสื่อสาร หมวดเสนารักษ์ หมวดปืนใหญ่ติดตามทหารราบ และหมวดสัมภาระ เมื่อมาตั้งกองพันอยู่ได้ไม่กี่เดือน ผู้บังคับกองพันเห็นความผิดปกติของคนญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองปัตตานี ซึ่งแต่เดิมนั้นมีชาวญี่ปุ่นเปิดร้านทำฟันอยู่หน้าวัดตานีนรสโมสรเพียงร้านเดียว ต่อมาก็มีร้านขายถ้วยชาม ร้านถ่ายรูป โดยเฉพาะเจ้าของร้านถ่ายรูปนั้น มักจะถ่ายวิวริมฝั่งทะเลเป็นจำนวนมากจนน่าสงสัย จนในที่สุดผู้บังคับกองพันจึงสั่งการให้มีการติดตามความเคลื่อนไหว ช่วงเดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เจ้าของร้านทั้งสามคนนั้นมักไม่ค่อยอยู่ร้าน ถามคนเฝ้าร้านก็ทราบว่าไปปิกนิกทางทะเลแทบทุกวัน เมื่อสอบถามจากเจ้าของเรือหลายคนที่ถูกว่าจ้างให้ออกทะเลก็ได้ความว่า ชาวญี่ปุ่นเหล่านั้นมีการหยั่งน้ำดูความลึกแทบทุกระยะ เมื่อน้ำขึ้นน้ำลง มีการตักทรายที่ชายฝั่ง มีการถ่ายภาพริมฝั่ง และส่วนมากจะออกเรือตั้งแต่เช้าตรู่ และใช้เวลาสำรวจบริเวณหลังด่านศุลกากรนานที่สุด รวมทั้งที่อื่นๆ เช่น นาเกลือ ปะนาเละ บางตะวา บางลาภา และตาแปด เมื่อนายพันตรีขุนอิงคยุทธบริหาร ผู้บังคับกองพันได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้ ท่านจึงพิจารณาและประเมินสถานการณ์ว่าทหารญี่ปุ่นน่าจะยกพลขึ้นบก และจุดสำคัญก็คือหลังด่านศุลกากร หรือตรงด่านกักกันสัตว์ ท่านจึงได้สมมุติสถานการณ์ให้นายทหารช่วยกันแก้ปัญหา โดยเฉพาะการวางกำลังในการตั้งรับบริเวณนั้น การตกลงใจในการแก้ปัญหาตกลงให้กองร้อยที่หนึ่ง โดยมีหมวดปืนกลหนักวางปีกทั้งสองข้างข้างละหมวด เพราะลักษณะภูมิประเทศเหมาะแก่การใช้ปืนกลหนักยิงประสานกันในแนวหน้า ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นายพันตรีขุนอิงคยุทธบริหารผู้บังคับกองพันได้นัดหมายให้นายทหารพร้อมครอบครัวในกองพันนำอาหารไปปิกนิกกันณบริเวณที่ได้กล่าวมาแล้ว แล้วให้นายทหารกับจ่านายสิบที่ทำหน้าที่รองผู้บังคับหมวด รักษาการในตำแหน่งผู้บังคับหมวด ลองไปตรวจดูภูมิประเทศจริงๆ ให้ตรงกับการแก้ปัญหาบนแผนที่ที่ได้ทำไว้แล้ว กระทั่งในเดือนธันวาคม ผู้บังคับกองพันเร่งเห็นว่ากำลังพลของกองพันทหารราบที่ สี่สิบสอง ยังมีน้อยนัก จึงมีการร้องขอไปยังหน่วยเหนือ กระทั่งกองทัพบกจึงได้จัดกำลังทหารกองหนุนจากกองพันทหารราบที่สอง และกองพันทหารราบที่เจ็ด เพิ่มเติมไปให้จนเต็มอัตรา และได้เดินทางมาถึงกองพันในตอนพลบค่ำของวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และได้มีการแบ่งบรรจุให้ทุกหน่วยเสร็จสิ้นในคืนนั้น กว่าทหารใหม่จะได้เข้านอนก็เกือบเที่ยงคืน เพราะในค่ำคืนนั้นมีงานเลี้ยงต้อนรับ รวมทั้งมีการแจกจ่ายอาวุธและเครื่องสนามให้เสร็จทุกคน เวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ แปด ธันวาคม หรือค่ำคืนเดียวกับที่เพิ่งมีการจัดเลี้ยงต้อนรับทหารใหม่อยู่นั่นเอง นายยูนุ สารวัตรกำนันตำบลลูสมิแล เห็นทหารญี่ปุ่นขึ้นบกที่ชายทะเลหมู่ที่หนึ่ง ตำบลลูสมิแล จึงรีบไปแจ้งข่าวแก่นายละมุนและนางเหนียงเจริญอักษร ปลัดอำเภอเมืองปัตตานีและภรรยา ซึ่งก็ได้รีบส่งข่าวให้แก่นาวาเอกหลวงสุนาวินวิวัฒน์ หรือกิมเหลียงสุนาวินวิวัฒน์ ข้าหลวงประจำจังหวัดปัตตานี ทหารญี่ปุ่นนั้นได้ยกพลขึ้นบกตั้งแต่บ้านชายทะเลหมู่ที่หนึ่ง ตำบลลูสมิแล เรื่อยไปทางบ้านบางปะหมอ จนถึงบ้านบางตะวา อำเภอหนองจิก เป็นระยะทางราวๆแปดกิโลเมตร ทหารญี่ปุ่นที่ขึ้นบกที่ปัตตานีนั้น ประกอบไปด้วยหนึ่งกองพลทหารราบและหนึ่งกองพลน้อยสนับสนุน เป็นส่วนของกองทัพที่ ยี่สิบห้า ซึ่งมีภารกิจในพื้นที่มาลายูและเกาะสุมาตราตอนเหนือ ใช้เรือลำเลียงฮิโรกาวะมารู ซากามิมารู คินคามารู โตซานมารู อาโอซานมารู คินุกาวะมารู รวมทั้งสิ้นหกลำโดยไม่มีเรือคุ้มกัน และไม่กี่นาทีหลังจากนั้นนายพันตรีคุณอิงคยุทธบริหารผู้บังคับกองพันก็ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากนาวาเอกหลวงสุนาวินวิวัฒน์ข้าหลวงประจำจังหวัดปัตตานีว่าญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่ปากน้ำปัตตานีบริเวณสถานกักกันปศุสัตว์จังหวัดซึ่งขณะนั้นมียุวชนทหารหน่วยที่หกสิบหกจังหวัดปัตตานีกำลังทำการต้านยันอยู่ ผู้บังคับกองพันจึงสั่งการให้ร้อยตรีอุดมโสมเกษตรินผู้บังคับหมวดกองร้อยอาวุธหนักนำกำลังที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วหนึ่งหมวดกับทหารกองรักษาการอีกประมาณยี่สิบคนเอารถบรรทุกปืนกลหนักไปต่อต้านญี่ปุ่นไว้ก่อนแล้วต่อมาก็ได้สั่งการให้ร้อยเอกเจริญสายวิจิตรผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่งนำหนึ่งหมวดปืนกลหนักและหนึ่งหมู่ปืนใหญ่ทหารราบไปยึดพื้นที่ตำบลโคกก่อกับให้ร้อยตรีลิฟวีรวัฒน์ผู้บังคับหมวดกองร้อยที่สองพร้อมด้วยหนึ่งหมวดปืนกลหนักหนึ่งหมู่ปืนใหญ่ทหารราบไปสมทบกับกองร้อยที่หนึ่งจากนั้นจึงเคลื่อนย้ายส่วนบังคับการกองพันไปตั้งที่อำเภอหนองจิกให้ใกล้สมรภูมิ ทหารใหม่ที่เพิ่งเดินทางมาถึงและเพิ่งได้เข้านอนไปไม่กี่ชั่วโมงจึงต้องลุกขึ้นมาจับอาวุธเข้าป้องกันอธิปไตยของชาติทันที หลังจากนั้นไม่นานผู้บังคับกองพันจึงเดินทางตามไปบนเส้นทางถนนสายปัตตานีโคกโพกระทั่งพอถึงหลักกิโลเมตรที่สิบห้าต่อกิโลเมตรที่สิบหกมีรถบรรทุกปืนใหญ่เสียจอดซ่อมขวางทางอยู่ในความมืดสิบเอกอูพลขับของผู้บังคับกองพันขับรถมาด้วยความเร็วจึงต้องหักหลบจนรถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคูข้างถนนส่งผลให้นายพันตรีคุณอิงคยุทธบริหารศีรษะกระแทกกับขอบประตูเป็นแผลฉกรรจ์แต่เมื่อประถมพยาบาลบาดแผลเสร็จแล้วจึงออกเดินทางต่อโดยรถบรรทุกปืนใหญ่ที่ซ่อมเสร็จพอดีเหมือนกัน สี่นาฬิกาขณะที่ทหารของร้อยตรีอุดมโสมเกษตรินเคลื่อนที่ไปจนถึงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งหน้าวัดนพวงศารามก็พบทหารญี่ปุ่นกระจายกำลังกันออกเป็นแถวมาจากสถานีกักกันปศุสัตว์จึงสั่งทหารระดมยิงทันที การปะทะจึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและเมื่อกำลังเสริมของกองร้อยที่สองมาถึงพันตรีขุนอิงคยุทธบริหารจึงสั่งให้ปรับรูปขบวนตั้งรับโดยกำหนดต้านทานตั้งแต่แนวปะทะมาจนถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามอาศัยแนวถนนเป็นที่กำบังจึงทำให้สามารถต้านทานกำลังของข้าศึกอย่างได้ผล หกนาฬิกาทหารญี่ปุ่นหนึ่งกองพันได้ยกพลขึ้นบกที่ปากน้ำบางตะวาหลังที่ว่าการอำเภอหนองจิกอีกแห่งหนึ่งเพื่อจะตีโอบหลังกองทหารของไทยเพราะกองหน้านั้นบุกไปไม่ได้ทหารญี่ปุ่นหน่วยนี้มีทั้งปืนกลเบาและกองทหารราบจักรยานผู้บังคับกองพันทราบข่าวจึงสั่งการให้ร้อยเอกเจริญสายวิจิตรนำกำลังไปสกัดกั้นทหารญี่ปุ่นที่ปากน้ำบางตะวารวมทั้งหมดปืนใหญ่ทหารราบและทหารสื่อสารในบังคับบัญชาของร้อยตรีวิชิตลักษณาเวชโดยจัดวางกำลังตามแนวชายป่าทางด้านซ้ายของวัดมุจลินและทางชายป่าด้านตะวันตกของอำเภอหนองจิกจึงสามารถต้านทานไม่ให้ญี่ปุ่นเข้ายึดอำเภอหนองจิกได้ นอกจากทหารตำรวจและยุวชนทหารแล้วที่อำเภอหนองจิกนั้นยังมีหมื่นอุปถัมภ์ทวยชนผู้ใหญ่บ้านตำบลตุยงได้นำลูกบ้านถือดาบสองมือเข้าต่อสู้กับซามูไรญี่ปุ่นยังไม่ประหวั่นพลั่นพรึงส่วนบริเวณปากคลองตาแปดห่างจากสถานีรถไฟโคกโพไปประมาณสิบกิโลเมตรก็เป็นอีกหนึ่งที่หมายที่ญี่ปุ่นจะเข้ายึดเหมือนกันผู้บังคับกองพันจึงได้ให้ร้อยตรีกฤษแช่มช้อยนำกำลังทหารหนึ่งหมวดไปรักษาการอยู่ที่สถานีรถไฟและได้ตรวจค้นขบวนรถไฟที่เพิ่งมาจากยะลาสามารถจับชาวญี่ปุ่นที่แต่งกายเป็นพลเรือนได้สองคนจึงควบคุมตัวไว้ ส่วนการรบที่นับว่ารุนแรงสู้กันถึงประชิดตัวก็คือสมรภูมิรบบริเวณหน้าวัดนพวงศารามทหารไทยใช้ปืนกลหนักตั้งยิงจากรถบรรทุกส่วนทหารญี่ปุ่นใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาถูกรถบรรทุกปืนกลหนักจนไฟไหม้พลประจำปืนถูกไฟคอกเสียชีวิตกำลังทหารในหมวดของร้อยตรีอุดมโสมเกษตรินเข้ายึดคูน้ำข้างถนนคนละฝั่งกับทหารญี่ปุ่นสาดกระสุนเข้าใส่กันอย่างไม่ยั้งรวมทั้งยังมีการสั่งให้ทหารติดดาบปลายปืนเตรียมลุยข้ามถนนเข้าตะลุมบอลกับทหารญี่ปุ่นแต่หลังจากที่ยังกำลังของข้าศึกแล้วเห็นว่าทหารญี่ปุ่นมีกำลังเหนือกว่ามากจึงเพียงแต่ได้ยิงยันไว้จุดนี้ญี่ปุ่นยิงทำลายรถทหารของเราพังพินาศไปถึงสี่คันและในขณะนั้นพันตรีคุณอิงคยุทธบริหารซึ่งได้รับบาดเจ็บจากที่รถตกถนนมาก็ยังมาบัญชาการรบอยู่หน้าแนวตลอดเวลาระหว่างหมวดปืนกลหนักของร้อยตรีอุดมกับหมวดปืนใหญ่ของร้อยตรีเฉลียวจนในที่สุดท่านก็ถูกกระสุนปืนกลของญี่ปุ่นเข้าบริเวณโคนขาหลายนัดล้มลงอยู่บนถนนทหารในหมวดปืนใหญ่จึงรีบวิ่งออกไปนำตัวผู้บังคับกองพันมา ขณะได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่นั้นพันตรีขุนอิงคยุทธบริหารยังสั่งทหารให้สู้พร้อมกับตะโกนปลุกใจทหารตลอดเวลาในขณะที่ถูกหาม ต่อมาร้อยตรีสง่าสุภลักษณ์ผู้บังคับหมวดเสนารักษ์ได้รีบนำตัวผู้บังคับกองพันส่งโรงพยาบาลปัตตานีแต่พันตรีขุนอิงคยุทธบริหารทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในวันที่เก้าธันวาคมสำหรับฝ่ายพลเรือนและยุวชนทหารนั้นข้าหลวงประจำจังหวัดได้แจ้งให้พันตำรวจตรีเจียนลังคาอุไรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีทราบถึงการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่นเมื่อเวลาเดียวกันคือเวลาประมาณสามนาฬิกาเศษจึงได้ใช้สถานีตำรวจกองเมืองเป็นศูนย์ป้องกันโดยผนึกกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับยุวชนทหารยึดแนวแม่น้ำปัตตานีต่อต้านทหารญี่ปุ่น ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเห็นว่ากำลังญี่ปุ่นนั้นมีมากเกรงว่าจะต้านทานไม่อยู่จึงได้สั่งการให้ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์สรสุชาติไปติดต่อขอกำลังจากฝ่ายทหารมาช่วยแต่ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์และนายทองหล่อยุวนิยมพนักงานขับรถเทศบาลที่อาสาเป็นคนขับรถให้ก็ไปได้ไม่ถึงไหนถูกทหารญี่ปุ่นดักซุ่มยิงจนเสียชีวิตส่วนนายทองหล่อนั้นได้รับบาดเจ็บอยู่ที่แถวบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันสามทหาร ในเวลา สี่นาฬิกาเศษกำลังทหารญี่ปุ่นอีกส่วนหนึ่งเคลื่อนเข้าโอบล้อมศาลากลางแต่ถูกยุวชนทหารทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมที่ล้วนมีความสามัคคีกันเป็นอย่างมากทำการต่อต้านอย่างเข้มแข็งญี่ปุ่นกระจายกำลังตั้งแต่ถนนเดชาจนถึงสะพานเดชานุชิตเพื่อจะเข้ายึดสถานีตำรวจกองเมืองที่เป็นศูนย์ป้องกันของตำรวจแต่ก็ถูกยุวชนทหารที่เชิงสะพานเดชานุชิตทำการต้านทานอย่างเหนียวแน่นจนไม่อาจลุกเข้ามาได้ระหว่างการต่อสู้นั้นก็มีข้าราชการและประชาชนไปรวมตัวกันที่ศูนย์ป้องกันเพื่อเข้าร่วมในการต่อสู้ด้วยอีกหลายคน การสู้รบนั้นดำเนินต่อไปกระทั่งเวลาเช้าถึง สิบเอ็ดนาฬิกาโดยที่ญี่ปุ่นไม่อาจลุกคืบหน้าได้ซึ่งช่วงเวลานั้นจอมพลป.พิบูลสงครามก็มีโทรเลขมาขอให้ฝ่ายไทยหยุดยิงยอมให้ทหารญี่ปุ่นผ่านการสู้รบจึงยุติลงแต่ที่บริเวณอำเภอหนองจิกยังมีการยิงกันประปรายจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ร้อยตำรวจโทพรกล้ารบหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองจิกได้ให้พลเสรีถือธงขาวออกไปเจรจากับทหารญี่ปุ่นแต่จะด้วยความเครียดแค้นหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดไม่ทราบได้จึงทำให้เหล่าทหารญี่ปุ่นเข้ามารุมเอาดาบปลายปืนแทงพลเสรีจนเสียชีวิตทั้งที่ธงขาวสัญลักษณ์แห่งสันติภาพยังอยู่ในมือ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของกรมโฆษณาการได้ประกาศว่ารัฐบาลไทยตกลงให้ทหารญี่ปุ่นเคลื่อนกำลังผ่านประเทศไทยได้ พันตรีขุนอิงคยุทธบริหารนั้นได้เลื่อนยศเป็นพันเอกและในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาล และในเวลา สิบสามนาฬิกาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของกรมโฆษณาการได้ประกาศว่ารัฐบาลไทยตกลงให้ทหารญี่ปุ่นเคลื่อนกำลังผ่านประเทศไทยได้เหตุการณ์ในวันนั้นจึงยุติลงอย่างสิ้นเชิง ในภายหลังนายพันตรีขุนอิงคยุทธบริหารได้เลื่อนยศเป็นพันเอกและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานนามค่ายกองพันทหารราบที่ สี่สิบสอง ที่ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ในนามค่ายอิงคยุทธบริหาร วีรกรรมครั้งนั้น นอกจากท่านขุนอิงคยุทธบริหารแล้ว ยังมีวีรชนที่พลีชีพอีกหลายคนที่สมควรได้รับการบันทึกชื่อไว้เป็นเกียรติประวัติ ให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้จักดังต่อไปนี้ ทหารจากกองพันทหารราบที่ สี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นาย ประกอบไปด้วย หนึ่ง พันตรีขุนอิงคยุทธบริหาร สอง ร้อยตรีวิเชียรอินทสงค์ สาม จ่าสิบเอกเถาไทยบัณฑิต สี่ จ่าสิบเอกไข่รอดกุล ห้า จ่าสิบเอกกิมเซ็งแซ่หอ หก จ่าสิบเอกเลื่อนนิลมาศ เจ็ด จ่าสิบเอกชื่นแก้วทโล แปด จ่าสิบเอกปลั่งแสงจันทร์ เก้า จ่าสิบเอกอั้นแก้วสีเพชร สิบ จ่าสิบเอกสวัสดยังเฟื่องมน สิบเอ็ด จ่าสิบเอกแมนเกตประดิษฐ์ สิบสอง จ่าสิบเอกเสงอุ้ยอุสา สิบสาม จ่าสิบเอกดำสุยะชีวิน สิบสี่ จ่าสิบเอกสมแอหมัดหมะ สิบห้า จ่าสิบเอกงั้นไพจิตจิน สิบหก จ่าสิบเอกจินถาวรวิสิทธิ์ สิบเจ็ด จ่าสิบเอกชัยชูเชิด สิบแปด จ่าสิบเอกจูอั้นแก้วมรกต สิบเก้า จ่าสิบเอกดาหมันหมินงะ ยี่สิบ จ่าสิบเอกคลิ้งสว่างภพ ยี่สิบเอ็ด จ่าสิบเอกลิ่นทองรัก ยี่สิบสอง จ่าสิบเอกขำมุสิกพงศ์ ยี่สิบสาม จ่าสิบเอกยกเพชรศรี และ ยี่สิบสี่ จ่าสิบเอกเจแอมุนี ส่วนตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์สรสุชาติ สอง พลเลี่ยมนุ้ยเมือง สาม พลสาลีเปลี่ยนใจ สี่ พลแพนเลือดไทย และ ห้า พลเสรีไม่ทราบนามสกุล ส่วนยุวชนทหารหน่วยที่ หกสิบหก จังหวัดปัตตานี อันเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดปัตตานีนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ยุวชนทหารเอื้อนนุ่มนวล สอง ยุวชนทหารละไม้เหมณี สาม ยุวชนทหารสนิทหงมณี สี่ ยุวชนทหารถวันอนันตสิทธิ์ ห้า ยุวชนทหารบุญช่วยเพชรแลบ ส่วนพลเรือนประกอบไปด้วย หนึ่ง นายเชื้อวรคามิน ข้าราชการครู สอง นายพิทยาสายศิลป์ สาม นายนำหลาดมณี สี่ นายวาดหลาดมณี ห้า นายสวัสดิ์ณสงขลา เสมียนแผนกอัยการจังหวัดปัตตานี หก นายกมลอิสลางกูลณอยุธยา เจ็ด นายจั่วไม่ทราบนามสกุล ข้าราชการครู แปด นายชินไม่ทราบนามสกุล เสมียนมหาดไทย และ เก้า นายคล้ายไม่ทราบนามสกุล พนักงานไปรษณีย์ ส่วนความเสียหายของฝ่ายญี่ปุ่น บริเวณหน้าวัดนพวงศารามนั้น ตายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ได้รับบาดเจ็บประมาณ หนึ่งร้อย คน ส่วนที่บริเวณอำเภอหนองจิก ตาย สามสิบ คน ได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบ คน นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ ช่วงที่ญี่ปุ่นบุกปัตตานี และสมควรได้รับการบันทึกชื่อไว้เช่นเดียวกันดังต่อไปนี้ นายประธานเลขกุล เจ้าของร้านปืนกุ้นเสียบราเดอร์ ตั้งอยู่เยื้องสถานีตำรวจภูธรปัตตานี นายสมเกียรติเวียงอุโคเจ้าของร้านปืนที่ถนนปัตตานีพิลมใกล้โรงเรียนจีนจ้องหัว โดยที่เจ้าของร้านปืนทั้งสองร้านนี้ ได้ให้ยืมปืนและกระสุนปืนทั้งหมดเท่าที่มีในร้านของตน เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ในการต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น นอกจากนั้นยังมีกลุ่มลูกปัตตานีอีกหลายคนที่มีส่วนในการปกป้องเมืองปัตตานีไว้ อาทิเช่น นายเกษมทรัพย์เกษม นายมานิตวัฒนานิกร นายแวยายอกาซอ นายคณิตศรีเจริญ นายถาวรมงคลสิทธิ์ นายเฉลียวดีลก นายอรุณพงษ์ประเสริฐ และนายสุนนท์ทับทิมทอง หลายปีต่อมาประชาชนจังหวัดปัตตานีและทางราชการได้ร่วมกันจัดสร้างอนุสาวรีย์พันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร ประดิษฐานที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร ซึ่งเป็นที่ตั้งหน่วยจังหวัดทหารบกปัตตานี และกองพันที่สองกรมทหารราบที่ห้า เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่สิบสอง ในขณะนั้น รวมทั้งมีการจารึกชื่อผู้เสียชีวิต ในเหตุการณ์สู้รบกับกองทหารญี่ปุ่นในครั้งกันนั้น โดยมีพลโทปิ่นธรรมศรีแม่ทัพภาคที่สี่ได้กระทำพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่สิบธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายชื่อหลายนาม ทั้งข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน กระทั่งยุวชนทหารที่พลีชีพและที่รอดชีวิตมาได้ ทั้งที่มีชื่อและไม่มีชื่อปรากฏ จากเหตุการณ์ญี่ปุ่นบุกปัตตานี เมื่อวันที่แปดธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้วนเป็นบุคคลที่คนรุ่นหลังจะต้องรำลึกนึกถึงพวกเขา ไม่ว่าเราจะเป็นคนปัตตานีหรือไม่ก็ตาม เพราะวีรกรรมที่พวกเขาเหล่านั้นกระทำลงไปก็หาใช่เพียงเพราะเขาเป็นคนปัตตานี หากแต่ความกล้าหาญและเสียสละที่พวกท่านเหล่านั้นได้กระทำลงไปนั้น คือการกระทำในฐานะคนไทยที่ไม่ยอมให้อริราชศัตรูหน้าไหนทั้งสิ้นได้ย่ำยีลุกลานแผ่นดินเกิดนั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทย มานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel